พรานนั่งห้างผจญเสือสมิงจำแลง
ยามเย็นโพล้เพล้แสงสุดท้ายสีเรื่อเรืองค่อยๆจางหายลาลับยอดไม้เหลี่ยมเขาไปทีละน้อย ม่านหมอกขมุกขมัวเป็นกระไอขุ่นขาวผสานสีเทาอ่อนของป่าหุบซ่อนผี ระงมไปด้วยเสียงนกเสียงแมลงที่ยังคงดังสลับกัน ส่งเสียงร่ำร้องกรีดปีกดังก้องไพรทะมึน พรานชัดอายุราวสี่สิบต้นๆรูปร่างสูงใหญ่ผิวกร้านแดด สวมเสื้อผ้าสีกลืนป่ากำลังปีนขึ้นห้างไม้ที่ขัดไว้สูงเหนือลำต้นต้นไทรใหญ่กลางป่าลึก ห้างไม้แห่งนี้สร้างขึ้นอย่างเร่งรีบเมื่อตอนใกล้เย็นย่ำเพื่อใช้เป็นที่พักสำหรับงีบหลับเป็นระยะ เนื่องจากบริเวณนี้เป็นลานดินโป่งที่พอล่วงดึกสงัดมักจะมีสัตว์ป่าเข้ามากัดกินดินโป่งกันเป็นจำนวนมาก อีกทั้งต้นไทรต้นนี้ยังสูงและมีคาคบที่เหมาะสมมองเห็นรอบทิศได้ชัดเจนนั่นเอง ในคืนนี้ผืนฟ้าทะมึนไร้แสงจันทร์สาดเมฆดำลอยต่ำบดบังแสงดาวทั้งป่าถูกกลืนเข้าสู่ความมืดสนิท เสียงลมหิวผ่านยอดไม้เหล่าสัตว์น้อยใหญ่ต่างซ่อนตัวอยู่ในรวงรัง พรานชัดหลับตาแนบปืนคู่ใจแน่นพลางปล่อยจิตสำนึกให้ผ่อนคลายเอนร่างพิงต้นไม้อยู่บนห้างสูง เวลาผ่านไปนานจนกระทั่งล่วงเข้าสู่ดึกสงัด ในความเงียบงันที่ปราศจากเสียงริ่งรีดใดๆ แต่แล้วในพลันนั้นบังเกิดเสียงฝีเท้าเบาๆที่ดังขึ้นจากพื้นดินด้านล่าง ล่องลอยขึ้นมากระทบสองหู พรานชัดที่จัดเจนไพรและกำลังสลึมสลือพลันสะดุ้งลืมตาตื่นขึ้นมาพลางเอียงหูสดับรับฟังอย่างจดจ่อ ชัด ไอ้ชัด ข้าเอง ไอ้มืดไงพรานมืด ลงมาคุยกันหน่อยสิว่าเพื่อน เสียงเรียกนั้นดังอย่างชัดเจนแต่ว่าทว่าแหบพร่าเจือปนความอาลัย เมื่อพรานขัดมองลงไปจึงเห็นร่างของคนคนหนึ่งที่ปรากฏใต้แสงจันทร์ที่มืดมนสลัว มองเห็นได้เป็นเพียงเงาเลือนรางตะคุ่ม มันรางของชายผอมสูงสวมใส่เสื้อพรานสีกากีเก่าๆเปรอะเปื้อนเต็มไปด้วยคราบดินโคลน สวมหมวกใบเก่าบนศีรษะ ใช้ฝ่ามือขวายกขึ้นมากุมบาดแผลที่อกไว้ มีเลือดไหลซึมออกมาแดงฉาน พรานชัดเบิกตาโพลงหลุดปากส่งเสียงถามออกไปว่า ไอ้มืดอย่างนั้นหรือวะ เป็นไปไม่ได้ เอ็งหายไปในป่านี้ตั้งแต่เมื่อสองปีก่อนแล้วนี่วะ ยอดพรานยกปืนลูกซองยาวจ่อปลายกระบอกนิ่งไปที่ร่างนั้น หัวใจเต้นระรัว แววตาคู่นั้นที่มองขึ้นมาจากทางเบื้องล่าง มันหาใช่สายตาของคน หากเป็นแววตาแดงฉานที่สะท้อนแสงจันทร์หมุนอยู่ในความมืด ใช่ ข้าเอง พรานมืด พื้นของเองยังไงละวะพรานชัด เสียงที่แหบพร่านนั้นตอบกลับมา แต่พรานชัดที่จัดเจนไพรเขาล่วงรู้แล้วว่า พรานมืดเพื่อนของเขาหายสาบสูญไปในป่าแห่งนี้เมื่อสองปีก่อน ย่อมไม่เหลือชีวิตรอดหลงเหลืออยู่แล้ว สิ่งที่เห็นอยู่ทางเบื้องหน้านี้ มันน่าจะเป็นอาเพศอาถรรพ์ร้ายของป่าที่เกิดจากสิ่งลี้ลับที่ปรากฏออกมาเพื่อล่อลวงเขาด้วยจุดประสงค์ร้ายเสียมากกว่า
พรานชัดประทับปืนลูกซองยาว พลางร่ายคาถาอาคมอย่างรวดเร็ว เมื่อจบคาบจึงเหนี่ยวไกออกไปทันที เสียงปืนดังกึกก้องสะท้านสะเทือนไปทั่วพงไพร ร่างที่อยู่ทางเบื้องล่างกระโจนหลบไปทางพงหญ้าอย่างว่องไว จากนั้นจึงกลายร่างเป็นเสือโคร่งตัวใหญ่ กระโจนหายไปในพงหญ้าหนาทางด้านข้าง มันคำรามเสียงต่ำสะท้านสะเทือนก่อนวิ่งหายเข้าไปในความมืด พรานชัดนั่งนิ่งไม่กล้าหลับตาลงแม้แต่น้อย เขารู้แล้วว่าสิ่งที่แฝงเร้นอยู่ในป่านี้ไม่ใช่เพียงสัตว์ร้ายธรรมดา แต่มันคือเสือสมิง ตัวที่กลืนวิญญาณพรานมืดเมื่อสองปีก่อน และในคืนนี้มันย้อนกลับมาเพื่อเล่นงานเขาเป็นเหยื่อนั่นเอง ตลอดทั้งคืน เสียงเคลื่อนไหวเบาๆดังแว่วอยู่รอบบริเวณ สายตาแดงฉานที่มองเห็นอย่างวับแวมเล็ดลอดพุ่มไม้มาให้เห็นอยู่เป็นระยะ แต่เสือสมิงมันก็ไม่กล้าเข้าใกล้ มันรอ รอเวลาที่พรานชัดพลั้งเผลอหลับไหล จวบจนใกล้ฟ้าสาง พรานชัดที่ต่อสู้กับความเหนื่อยล้ามาตลอดทั้งคืน จึงไม่อาจที่จะฝืนทนได้อีกต่อไป จึงเผลอหลับไหลไปอย่างไม่รู้เนื้อรู้ตัว เสียงคล้ายกรงเล็บกรีดข่วนเปลือกไม้ดังขึ้นในภวังค์หลับไหล จากนั้นจึงรู้สึกว่าห้างไม้เริ่มสั่นคลอน จึงปลุกเขาให้สะท้านตื่นขึ้นมาอย่างตระหนก และในพลันนั้นที่ลือตาตื่นขึ้นมา ร่างของพรานมืดคนเดิมก็ปรากฏขึ้นทางเบื้องหน้า มันยืนสยะยิ้มอย่างลำพองอยู่บนห้างเดียวกัน ห่างไปเพียงศอกเดียว ใบหน้ายิ้มเหี้ยม สองตาแดงฉาน และเขี้ยวขาวที่สยะออกมาพลูพ้นริมปากอย่างน่าพรั่นพรึง ระยำไอ้สมิง มึงจะฆ่ากูให้ได้อย่างนั้นใช่ไหม พรานชัดคำรามลั่นอย่างเดือดดาลตวัดปลายกระบอกปืนเข้าหาร่างของมัน แต่ก็ช้าเกินไป ร่างเสือสมิงในรูปลักษณ์ของพรานมืด มันพลันกลับกลายร่างเป็นเสือโคร่งมหึมาอีกครั้ง พลางพุ่งกระโจนเข้ามาใกล้พร้อมกรงเล็บที่เหวี่ยงตะปบเข้าหาเหยื่ออย่างรวดเร็ว ห้างไม้สั่นสะเทือน พรานชัดลั่นกระสุนอาคมออกไปอย่างฉับไว กระสุนอาคมพุ่งเข้ากลางหัวใจของเสือสมิงอย่างแม่นยำ ลำตัวใหญ่ของมันร่วงฟาดลงกับพื้นห้างจนสะเทือนสั่นไหว จนห้างแทบพังทลายลงมา จากนั้นพรานชัดที่จัดเจนมากประสบการณ์ จึงกระชากมีดสั้นอาคมออกมาอย่างรวดเร็ว พุ่งเข้าไปแทงมีดสั้นซ้ำเข้าที่ตำแหน่งหัวใจของมันอย่างแรง เสือสมิงมันแผดเสียงร้องคำรามออกมาดังลั่น พลางดิ้นรนอย่างเจ็บปวด จนกระทั่งลำตัวใหญ่ของมันกลิ้งตกลงไปจากห้าง ร่วงลงตกกระแทกพื้น เสียงดังและสิ้นใจตายไปในบัดดล ในเช้าวันนั้น แสงแดดแรกสาดทะลุยอดไม้ลงมากระทบพื้น พรานชัดที่ยืนหอบเหนื่อยอยู่ทางด้านข้างของซากเสือโคร่งยักษ์ หัวใจของเขายังเต้นแรงที่รอดพ้นจากความตายมาได้อย่างหวุดหวิด หลังจากที่ระงับสติได้ จึงจัดการแล่หนังของมัน และเดินทางกลับเข้าสู่หมู่บ้านในทันที และหลังจากวันนี้ เขาก็ไม่เคยเหยียบย่างกลับไปที่ป่าหุบผีซ่อนอีกเลย
ปอบป่า ล่าพราน ป่าหุบขมิ้น เป็นผืนป่าที่อยู่ลึกเข้าไปในดงทิพย์ของป่าใหญ่ทางทิศเหนือของหมู่บ้านทุ่งมะกอก ซึ่งที่หุบขมิ้นนั้น มีตำนานเล่าขานถึงสิ่งลี้ลับและอาถรรพ์ร้ายที่ผู้คนพากันหวาดกลัวมาแต่ยุคเก่ารุ่นบรรพชน มันมีตำนานที่เล่าขานเกี่ยวกับผีปอบ แต่หาใช่ปอบที่เข้าสิงสู่ร่างคนเพื่อกัดกินอวัยวะภายใน แต่มันเป็นวิญญาณร้ายที่ล่องลอยอยู่ในป่าลึก มันไม่มีร่างจริง มีแต่รูปร่างเลือนลางคล้ายหมอกควันมน เคลื่อนไหวแทรกผ่านเงาไม้ แต่เมื่อมันจู่โจมเหยื่อเพื่อเป็นอาหาร มันสามารถจำแลงร่างได้สารพัด มันกินเลือดและอวัยวะภายในของสัตว์และมนุษย์อย่างตะกลามมูมามและสยดสยอง มันคือวิญญาณพเนจร นับเป็นอสูรร้ายในไพรลึกที่หลบซ่อนอยู่ในความเงามืด ซึ่งหากนักเดินทางหรือพรานป่าคนใดต้องเผชิญหน้ากับมัน นับเป็นคราเคราะห์หามยามร้ายถึงแก่ชีวิตเลยทีเดียว พรานอิน ชายหนุ่มวัย ยี่สิบแปด ปี ร่างกายสูงใหญ่ กำยำล่ำสัน ผิวสีคล้ำเกรียมจากแสงแดด เป็นพรานหนุ่มมากฝีมือแห่งหมู่บ้านทุ่งมะกอก เขาใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่กับป่า มีความชำนาญในการล่าสัตว์ และมีอาคมติดตัวมาจากบรรพบุรุษ ผู้เฒ่าหลายคนในหมู่บ้านบอกเล่ากันว่า พรานอิน นอกจากจะร่ำเรียนศัพท์วิชามาจากพรานอ่ำผู้เป็นพ่อแล้ว เขาเป็นลูกศิษย์สายอาคมจากหลวงตาเมฆแห่งวัดเขาทุ่งมะกอกอีกด้วย ค่ำคืนหนึ่ง ที่พรานอินสะพายปืนลูกซอง มุ่งหน้าเข้าสู่ป่าหุบขมิ้นเพื่อล่าสัตว์ตามปกติ เขารู้ดีว่าป่าอาถรรพ์ที่หลายคนเล่าขานกันนั้น มันหาใช่ป่าที่ปลอดภัย มีเสียงเล่าขานถึงการหายตัวไปอย่างลึกลับของชาวบ้านและพรานหลายคนอยู่เป็นประจำ แต่นั่นไม่อาจที่จะสร้างความหวาดหวั่นต่อพรานอินที่ทรนงตนในอาคม ป่าหลายแห่งที่เต็มไปด้วยอาถรรพ์ร้าย ไม่ว่าจะเป็นภูตผีป่า เสือสมิง อสุรกายร้าย เขาต่างเผชิญมาแล้วทั้งนั้น แม้กระทั่งป่าหุบขมิ้นแห่งนี้ เขาก็เคยเหยียบย่างเข้ามาล่าสัตว์แล้วหลายครั้ง ซึ่งก็ไม่เคยพบพานเพศภัยอันตรายแม้ครั้งเดียว การเข้าป่าลึกสำหรับพรานอินนับเป็นเรื่องปกติ คล้ายเดินอยู่รอบหมู่บ้านเท่านั้น คืนนี้ หากได้เนื้อเก้งสักตัว พรุ่งนี้หลังจากแล่เนื้อรมควันเสร็จ จะได้เดินทางกลับเข้าหมู่บ้านเสียที พรานอินเอ่ยออกมาแผ่วเบา พลางมองท้องฟ้าที่เริ่มมืดคลึ้ม เต็มไปด้วยเมฆหม่นที่บดบังแสงจันทร์และหมู่ดาวจนอับแสง พรานอินขัดห้างขนาดย่อมอยู่บนคาคบของต้นมะเดื่อใหญ่ ใบไม้แน่นหนาให้ร่มเงาเย็นเยียบ บดบังพรางห้างไว้ได้อย่างมิดชิดแนบเนียน ปืนลูกซองยาวที่วางพาดอยู่บนตัก พร้อมที่จะคว้ามาใช้งานได้ตลอดเวลา ผ่านไปจนกระทั่งกลางดึก ลมเย็นเยียบพระหลาดพัดวูบมากระทบร่าง ในพลันนั้นที่พื้นดินด้านล่าง คล้ายปรากฏเงาวูบว่าผ่านพงหญ้าจนสั่นสวาย เสียงกระซิบแผ่วเบาดังมาจากทิศทางที่เห็นความผิดปกติ เสียงนั้นคล้ายมนุษย์ แต่น้ำเสียงนั้นกลับแหบพร่าจนต้องเงี่ยหูรับฟังอย่างจดจ่อ
พรานอิน พรานอิน
พรานอินจ้องเขม็งไปตามเสียงเรียก มือคว้าปืนกระชับแน่น ลมหายใจแผ่วเบา เขาล่วงรู้อย่างชัดเจนว่า เสียงที่ได้ยินนั้นไม่ใช่เสียงของสัตว์หรือหูฝาก แต่เสียงที่เย็นเยียบเสียดกระดูกนั้น มันคล้ายดังล่องลอยเข้ามาใกล้ ดังอยู่ที่ข้างหูนี่เอง ในขณะที่สองตาจดจ่อกราดมองฝากความมืดไปทั่วบริเวณเพื่อค้นหาความผิดปกติ พลันนั้น เงาดำทะมึนรูปร่างคล้ายคนก็โผล่จากหลังพุ่มไม้ มันสืบเท้าก้าวเข้ามาใกล้โคนต้นมะเดื่ออย่างแผ่วเบา ร่างกายห่อหุ้มผิวหนังที่เหี่ยวย่นคล้ายซากศพที่แห้งกรัง และเมื่อมันเข้ามาจนถึงโคนต้นมะเดื่อ สองมือที่เต็มไปด้วยเล็บยาวแหลม จึงพาร่างแห้งกรัง ปีนป่ายลำต้นขึ้นไปสู่ห้างสูงอย่างรวดเร็ว พรานอินก็พลันรับรู้ได้ถึงความผิดปกติอย่างรวดเร็วเช่นกัน เขารีบตวัดปืนลูกซองยาว จ่อปลายกระบอกลงต่ำไปยังร่างของผู้คุกคาม พลางร่ายบริกรรมอาคมเข้มขลัง และลั่นไกส่งกระสุนออกไปทันที เสียงปืนดังสนั่นก้องไพร เสียงกรีดร้องของตัวประหลาดน่าเกลียดน่ากลัว บันแผดดังอย่างโหยหวน พร้อมร่างของมันที่ผงะตกลงไปกระแทกผืนดิน เมื่อพรานอินบรรจุกระสุนนัดใหม่เสร็จสรรพ ตวัดปืนจ้องไปที่ร่างของมันอีกครั้ง จึงเห็นมันคืบคลานลนลาน แผ่นหายเข้าไปในพงหญ้าที่หนาแน่นท่ามกลางความมืดทะมึนแล้วอย่างว่องไว จึงกระชากเสียงออกมาอย่างขัดใจเดือดดาลว่า ระยำ มันเป็นตัวอะไรกันแน่วะ ทำไมจึงกล้าขึ้นมาเล่นงานคนบนต้นไม้ได้ เกือบไปแล้วไหมล่ะ น่ากลัวจริงๆ หลังจากนั้นผ่านไปจนกระทั่งฟ้าสาง เสียงไก่ป่าตีปีกส่งเสียงขันรับการเป็นทอดทอด พรานอินที่ฝืนตาไม่ยอมหลับไหล เพราะเกรงว่าตัวประหลาดมันจะย้อนกลับมาทำร้ายอีก จึงตัดสินใจลงจากห้างและเดินทางกลับเข้าหมู่บ้านทุ่งระกอกทันที และในคืนแรกที่กลับออกมาจากป่า ขณะที่เขากำลังนอนหลับไหลอยู่กับนางพยอม เมียสาวคนสวย พรานอินก็ฝันร้าย เขาฝันถึงเงาดำที่กำลังยื่นมือมาหาเขาอย่างเคียดแค้นดุร้าย และเมื่อผวาตื่นขึ้นมา กลับพบเห็นพยอมนั่งอยู่ทางด้านข้าง ในมือถือมีดปลายแหลมจ่อมาที่ทรวงอกของเขาด้วยดวงตาที่แดงฉานราวกับสัตว์ พยอม เอ็งเป็นอะไร นั่น นั่น เอ็งจะทำอะไร เอา เอามีดมาทำไม พรานอินรีบส่งเสียงถามอย่างตกใจ พรวดพราดลุกขึ้นนั่งอย่างแตกตื่น ยื่นสองมือไปคว้ามือที่ถือมีดของพยอมเอาไว้อย่างแน่นหนา ใบหน้าที่งดงามของพยอมในเวลานี้กลับแข็งกร้าวดุดัน สองตาแดงของหล่อนจ้องมองใบหน้าของพรานอินอย่างดุร้าย ส่งเสียงแหบพร่าวที่ต่างจากน้ำเสียงของพยอมในยามปกติออกมาว่า ไอ้พรานชั่ว มึงใช้กระสุนอาคมยิงกูจนบาดเจ็บ กูจะกินมึง แล้วจะกินเมียของมึงด้วย พรานอินสะบัดร่างของพยอมจนผงะเซออกไปหลายก้าว จากนั้นจึงรีบผวาไปที่ย่ามผ้าที่แขวนอยู่บนฝาเรือน ล้วงสายสิญจน์ออกมา พลางร่ายอาคมสำทับ เมื่อจบคาบจึงโยนเส้นสายสิญจน์ไปที่ร่างของพยอมทันควัน ในพลันนั้นสิ่งอัศจรรย์จึงอุบัติขึ้น เส้นสายสิญจน์ที่ลอยอยู่กลางอากาศ พลันปรากฏแสงเรื่อเรืองเป็นสีทองอารามสว่างไสว พุ่งวาบตรงไปรัดพันร่างของพยอมเอาไว้อย่างแน่นหนา จนร่างบางของหญิงสาวกรีดร้องโหยหวนเจ็บปวด ล้มฟาดลงไปดิ้นทุรนทุรายอยู่ที่พื้นอย่างทรมาน พรานอินนำมีดสั้นอาคมออกมาจากย่ามผ้าพร้อมกระบอกไม้ไผ่ขนาดย่อม จากนั้นจึงพนมมือร่ายอาคมอยู่หลายคาบ เมื่อเสร็จสิ้น จึงเดินเข้าไปที่ร่างของพยอมที่ถูกสายสิญจน์อาคมรัดพันธนาการ เขาบริกรรมอาคมต่อเนื่อง พลางค่อยๆใช้ปลายแหลมของมีดอาคมจ่อไปที่กลางหน้าผาก พลางเร่งเร้าอาคมรัวเร็ว จนร่างของพยอมดิ้นรนรุนแรง พร้อมอ้าปากกรีดร้องออกมาดังลั่นเป็นครั้งสุดท้าย แล้วจึงสลบสิ้นสติไป ในขณะนั้น พรานอินยังคงร่ายอาคมอยู่อย่างต่อเนื่อง พลันดวงไฟสีแดงเป็นก้อนกลมจึงลอยออกมาจากกลางหน้าผากของพยอม พรานอินยื่นกระบอกไม้ไผ่ไปทางเบื้องหน้า เร่งเร้าอาคมกำหนดให้วิญญาณร้ายมันลอยเข้ามาในกระบอกไม้ไผ่ เมื่อเสร็จสรรพจึงใช้ผ้ายันแดงปิดผนึกปากกระบอกไว้อย่างแน่นหนา พร้อมสวดอาคมผนึกวิญญาณปอบให้จองจำไว้ในกระบอกไม้ไผ่ หลังจากนั้นทุกประการจึงสงบนิ่งกลับคืนสู่ปกติอีกครั้ง รุ่งเช้า พรานอินนำกระบอกไม้ไผ่ที่กักขังวิญญาณร้ายของผีปอบไปฝังไว้ที่ป่าช้าท้ายวัด นับแต่นั้นมาหมู่บ้านทุ่งมะกอกก็ไม่ปรากฏมีใครพบเห็นหรือได้รับความเดือดร้อนจากการกระทำของผีปอบอีกเลย สมิงอวิชชา ชายป่าท้ายหมู่บ้านผาลึกในยามรัตติกาลที่สงัดงัน คล้ายถูกกลืนกินด้วยอาถรรพ์แห่งม่านดำ เสียงหวิดหวิวคล้ายเสียงลมหายใจของป่า มีเพียงเสียงใบไม้ที่กระทบลมดังเสียดสีอยู่เป็นระยะระยะ คล้ายเป็นสัญญาณหรือสังหรณ์บางประการที่กำลังบ่งบอกถึงลางอัปมงคล ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอีกไม่นาน บางสิ่งบางอย่าง กำลังย่างกรายอยู่ในความมืดบางประการที่ไม่ใช่มนุษย์ แต่มันคืออสูรกาย เป็นมัจจุราชแห่งรัตติกาลที่น่าสยดสยอง หมู่บ้านผาลึก ในหลายวันที่ผ่านมานี้ ชาวบ้านต่างหวาดหวั่นกับข่าวร้ายที่ปกคลุมไปทั่วทั้งหมู่บ้าน มันปรากฏเสือโคร่งขนาดใหญ่ออกอาละวาดกลางดึก เข่นฆ่าคนไปเป็นเหยื่อแล้วหลายศพ ทิ้งซากศพที่ถูกกัดขย่ำฉีกกระชากอย่างทารุณ จนอวัยวะกระจัดกระจาย ราวกับเป็นการกระทำของสัตว์ป่าที่หิวโหยและกระหายเลือด แต่ที่น่าหวั่นเสียยิ่งกว่าการจู่โจมของสัตว์ธรรมดานั่นก็คือ ช่วงเวลาที่มันปรากฏตัวออกมาล่าเหยื่อ ไม่เคยมีใครได้ยินเสียงคำราม ไม่มีแม้แต่เงารอบบริเวณ มีเพียงรอยตีนขนาดใหญ่ของเสือ สลับกับรอยตีนของคน ซึ่งนั่นเองที่ทุกคนคลั่นคล้ามเพราะเชื่อกันว่ามหันตภัยร้ายที่คุกคามหมู่บ้านผาลึกอยู่ในเวลานี้มันต้องเป็นการกระทำของเสือสมิงแน่นอน พรานดำ ชายวัยห้าสิบเศษ ผู้ได้รับการยกย่องว่าเป็นพรานใหญ่ เป็นครูพรานที่มีลูกศิษย์มากมายต่างให้เคารพนับถือ เขามีฝีมือเข้มขลังทั้งในเรื่องอาคมและการล่าสัตว์ เคยต่อกรกับภูตผีปีศาจในป่ามานับไม่ถ้วน แต่ในครั้งนี้ที่เกิดวิกฤตร้ายแรงในหมู่บ้านผาลึก พรานทุกคนร่วมมือกันออกล่าตัวของเสือสมิง แต่ในทุกครั้งที่พรานดำร่วมทางออกล่าพร้อมกับพรานคนอื่นๆในหมู่บ้าน กลับไม่เคยพบวี่แววของเสือร้ายเลยแม้แต่ครั้งเดียว แปลกจริงครับครู มันเหมือนรู้ว่าพวกเราออกมาซุ่มตัวรอคอยมัน หายครั้งแล้วที่ต้องพากันคว้าน้ำเหลว คล้ายไอ้เสือสมิง มันรู้ตัวล่วงหน้าซะอย่างนั้น แต่แปลกนะครู ทุกครั้งที่ครูร่วมทางมาด้วย ไอ้เสือชั่วตัวนั้น มันไม่เคยโผล่หัวมาสักครั้ง พรานดำที่นั่งอยู่หน้ากองไฟ ตรงข้ามกับพรานศิลป์แค่นเสียงหัวเราะเบาๆอยู่ในลำคออย่างลำพอง ประกายตาภายใต้แสงไฟวูบวาบ และดูประหลาดพิกล เขาเอ่ยเสียงต่ำออกมาว่า เสือมันเป็นสัตว์นักล่าที่มากไหวพริบ บางทีมันก็เฉลียวฉลาดเกินกว่าที่เราคิด <laughs> มันรู้ดีว่า มันควรที่จะหลีกเลี่ยง ไม่ควรที่จะเผชิญหน้ากับใคร ฉันก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน ไอ้เสือร้ายตัวนั้น แม้นมันจะเป็นเสือสมิง แม้นมันจะร้ายกาจแต่มันก็ต้องคันคลามต่อบารมีของครูอยู่บ้างล่ะ ก็ครูทั้งเก่งกาจปราบเสือสมิง ภูตผีป่า และอาถรรพ์ภัยมาแล้วนับไม่ถ้วน หากฉันเป็นเสือสมิง ก็ไม่ยอมโผล่หัวออกมาให้ครูล่ามันหรอก พรานเด่นที่นั่งอยู่ทางด้านข้างพรานศิลป์กล่าวออกมาบ้าง อย่างยกย่องพรานดำที่เก่งกาจและเป็นเสมือนครูพรานของตนเช่นกัน พรานดำยิ้มน้อยๆที่มุมปากเมื่อได้รับคำเยินยอ แต่ในใจของพรานศิลป์กลับไม่สงบ บังเกิดความคลางแคลงระแวงใจอย่างประหลาด ความสงสัยก่อตัวขึ้น บางทีเรื่องนี้มันมีบางอย่างที่ไม่ชอบมาพากลซ่อนอยู่แน่ และก็เป็นเหมือนที่หลายคนคาดเดาเอาไว้ การออกตามล่าตัวเสือสมิงร้ายในคืนนี้เป็นอันต้องคว้าน้ำเหลวไปอีกครั้ง เมื่อทั้งหมดเฝ้ารอจนกระทั่งฟ้าสาง เสือสมิงมันก็ไม่โผล่หัวออกมา และเมื่อแสงแรกแห่งอรุณรุ่งฉาดฉาย จึงพากันกลับเข้าหมู่บ้านในที่สุด ผ่านไปอีกหลายคืน ยังปรากฏเสือสมิงมันลอบเข้ามาอาละวาดอย่างต่อเนื่อง และฆ่าคนตายไปอีกสองคน สร้างความหวาดผวาต่อชาวบ้านจนไม่เป็นอันทำมาหากิน เนื่องจากเสือสมิงมัจจุราชมันร้ายกาจออกล่าแม้กระทั่งยามกลางวัน ชาวบ้านที่เข้าไปหาเก็บของป่าในป่าท้ายหมู่บ้าน ยังตกเป็นเหยื่อของมันอย่างทารุณ พลานศิลป์ที่ครุ่นคิดอย่างระแวงและผิดสังเกตในตัวของพลานดำ แม้นพลานดำจะเป็นครูพลานของตน แต่เหตุการณ์หลากหลายอย่างที่เป็นพิรุธมันกลับพุ่งไปที่พลานดำ ด้วยความระแวง พลานศิลป์จึงเริ่มแอบสะกดรอย จับตาความเคลื่อนไหวของพลานดำอย่างเงียบๆอยู่เป็นระยะ จนกระทั่งคืนหนึ่ง พลานศิลป์ที่ลอบซ่อนตัวอยู่ในเงามืดของต้นไม้รอบบ้านของพลานดำ ยามดึกสงัด เขาเห็นพลานดำเดินออกมาจากเรือน เดินหายเข้าไปในเงามืดของแมกไม้ ด้วยความสงสัยจึงค่อยๆลอบเข้าไป แต่ยังไม่ทันได้เข้าไปใกล้ พลันต้องตกตะลึงตัวชา เมื่อตำแหน่งที่เขาเห็นพรานดำที่เดินเข้าไปเมื่อครู่ ในบัดนี้ปรากฏเสือโคร่งขนาดใหญ่ตัวหนึ่ง ค่อยๆเดินออกมาอย่างแช่มช้าอาหังการ จากนั้นจึงควบวิ่งทะยานหายไปในความมืดอย่างรวดเร็ว เสือสมิง ครู ครูเป็นเสือสมิงจริงๆด้วย เป็นไปได้ยังไงกัน พลานศิลป์พึมพำออกมาอย่างตระหนกและสับสนมึนงง แต่แล้วจึงตัดสินใจไล่ติดตามเสือสมิงพลานดำไปในทิศทางที่มันวิ่งหายไปทางท้ายหมู่บ้านอย่างรวดเร็ว เบื้องหน้าท่ามกลางเงามืดของไพรลึก พลานดำยืนอยู่กลางลานโล่งข้างดงไผ่ ที่เมื่อหลายคืนก่อนเคยเข้ามานั่งรอคอยล่าตัวเสือสมิงกับพรานศิลป์และชาวบ้านอีกหลายคน ร่างสูงของเขาบิดเกร็งคล้ายต่อสู้กับความเจ็บปวด ปรากฏแสงแดงจางๆสะท้อนออกมาจากยันที่สลักอยู่บนแผ่นอก เสียงบริกรรมคาถาโบราณเป็นน้ำเสียงต่ำรัวเร็วดังก้องกังวาน สองตาของมันแดงฉาน สองเขี้ยวขาวยาวโผล่ออกมาทางมุมปากสะท้อนแสงจันทร์เป็นประกายอย่างลี้ลับ ได้ยินเสียงขู่คำรามต่ำดังออกมาจากปากของพรานดำครั้งหนึ่ง จากนั้นเสียงที่แหบพร่าของเขาก็กล่าวออกมาว่า
ข้ารู้ว่าเอ็งตามข้ามา ไอ้สิน ออกมาเถอะ เอ็งเป็นศิษย์รักของข้า ข้ามั่นใจเอ็ง ออกมา ท้ายประโยค พรานดำกระชากเสียงออกมาดังลั่น จนพรานศิลป์ที่แอบซ่อนตัวอยู่หลังต้นไม้ใหญ่ ถึงกับสะดุ้งโหยงอย่างตื่นกลัว แต่มีหรือที่เขาจะกล้าออกไปเผชิญหน้าพรานดำในเวลานี้ หาใช่ครูพรานที่มีเมตตาอีกต่อไป แต่กลับกลายเป็นอสูรร้ายไปเสียแล้ว เมื่อพรานศิลป์ไม่ยอมปรากฏตัวออกไป ร่างของพรานดำจึงเริ่มสั่นสะท้านรุนแรงในพลันนั้น ร่างมนุษย์พลันกลับกลายเป็นลำตัวใหญ่ของเสือโคร่งลายพาดกลอนไปในบัดดล มันหมุนลำตัวมือหือนากลับมามอง ไปยังตำแหน่งที่พรานศิลป์ซ่อนตัวอยู่ จากนั้นจึงส่งเสียงคำรามดังกึกก้อง พร้อมพุ่งกระโจนตรงเข้ามาอย่างดุดัน พรานศิลป์ที่เพิ่งได้สติ เขารีบหมุนร่างวิ่งกลับเข้าหมู่บ้านอย่างร้อนรน อย่างตระหนกและรักตัวกลัวตาย และในบัดนั้นการไล่ล่าระทึกเริ่มขึ้น พรานศิลป์วิ่งหนีตายพล่านอยู่กลางป่ามืด เถาวัลย์ทวนผิวกายจนเลือดซิบ พื้นดินลื่นเป็นโคลน เสียงฝีเท้าดังหนักแน่นกระทบพื้น ไล่ตามมาอย่างกระชั้นชิด ในเวลานี้พรานศิลป์ล่วงรู้แล้วว่าที่เขาวิ่งหลบหนีอยู่เป็นเวลานาน แต่ยังกลับออกไปจากป่าท้ายหมู่บ้านไม่ได้ นั่นเป็นเพราะอาคมของพรานดำที่ร่ายบทบังให้เขาหลงวิ่งวนเวียนอยู่ภายในป่านั่นเอง ในเมื่อรู้ตัวว่าไม่อาจที่จะพาตัวหลุดพ้นไปจากมายาอาคมพรางสายตาของเสือสมิงพรานดำได้ พรานศิลป์จึงฮึดสู้ ปืนลูกซองยาวที่อยู่ในมือจึงตวัดกลับไปทางด้านหลัง พร้อมกับร่างที่หยุดชะงักงันของตนและเสือสมิง พลางร่ายอาคมที่ได้ร่ำเรียนมาฉับพลัน เมื่อร่ายอาคมจบคาบ จึงลั่นกระสุนออกไปอย่างรวดเร็ว ตรงไปที่ลำตัวของเสือสมิงร้ายที่เป็นครูพรานทันที เสียงกระสุนอาคมแผดดังกึกก้องไพร เสือสมิงพรานดำสะดุ้งแรง ลำตัวใหญ่ของมันม้วนพลิกฟาดลงกระแทกพื้น แต่มันยังไม่สิ้นฤทธิ์ ยันลำตัวมหึมาผุดลุกขึ้นมาอย่างว่องไว พุ่งกระโจนใส่พรานศิลป์อย่างรวดเร็วจนมองไม่ทัน พรานศิลป์ที่กำลังเร่งบรรจุกระสุนนัดใหม่เข้าไปในรังเพลิง แต่ยังไม่ทันได้ร่ายอาคมสำทับ กระสุนนัดนั้นจึงทำได้เพียงกระแทกลำตัวของมันกระเด็นกระดอนไปเท่านั้น และมันก็พลิกลำตัววูบผุดลุกขึ้นมาได้อีกครั้งอย่างรวดเร็ว พร้อมกระโจนพุ่งเข้าใส่พรานศิลป์อีกครั้งอย่างรวดเร็วราวสายฟ้า กรงเล็บแหลมคมทรงพลังของเสือสมิงพรานดำ ฟาดไปที่กลางกระบอกปืนของพรานศิลป์อย่างถนัดถนี พรานศิลป์แค้นเสียงร้องออกมาดังลั่น ปืนกระเบนหลุดมือไปตามแรงฟาด เสือสมิงร้ายเมื่อลำตัวตกกระแทกพื้น มันจึงตวัดกรงเล็บย้อนกลับมาอีกครั้ง ตะปบไปที่กลางแผ่นอกของพรานศิลป์อย่างรวดเร็ว โอ้ย พรานศิลป์แค้นเสียงร้องออกมาอย่างเจ็บปวด เมื่อกรงเล็บถูกกรีดทำร้ายเป็นร่องรอยกรงเล็บสาหัส ร่างผงะกระเด็นฟาดลงไปกับพื้นอย่างเจ็บปวด เลือดทะลักไหลโทมกาย และในขณะที่กำลังตะเกียกตะกายหลบหนี มีดสั้นอาคมที่อยู่ในย่ามผ้า จึงกระเด็นหลุดออกมา
พรานศิลป์ที่เห็นดังนั้นจึงรีบคว้าเอาไว้ พลางกระชากดิ่งออกจากฝัก มีดสั้นอาคมเล่มนี้เป็นมีดของพรานดำครูพรานของตนเคยมอบให้นั่นเอง พรานศิลป์ที่กระชับมีดสั้นในมือ เขาเร่งร่ายอาคมสำทับลงไปอีกครั้งอย่างว่องไว แล้วจึงเหวี่ยงสะบัดแทงเข้าสู่ลำตัวของเสือสมิงพรานดำอย่างรวดเร็ว เมื่อเห็นมันกระโจนทะยานเข้ามาใกล้อย่างมุ่งร้าย เสียงคมมีดแทงเข้าสู่เนื้อหนังดังขึ้นอย่างน่าหวาดเสียว ลำตัวใหญ่ของเสือสมิงร้ายทรุดหวบ กระแทกลงสู่พื้นอย่างเจ็บปวดทุรนทุราย ด้วยฤทธิ์อาคมที่เข้มขลังของมีดที่ทรงกฤษฎิยาอาคม มันแคนเสียงร้องออกมาอย่างเจ็บปวดสาหัส พร้อมกับลำตัวใหญ่ของเสือโคร่งที่ค่อยๆสลาย กลับกลายเป็นรูปลักษณ์มนุษย์ของพรานดำไปทีละน้อย โอ้ย ไอ้สินข้า ข้า ครู ไม่ไหวแล้ว เจ็บปวดเหลือเกิน พรานศิลป์ที่เห็นสภาพที่น่าเวทนาของครูพราน เขาแทบกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่ และล่ำละหลักออกไปว่า โธ่ ครู ทำไมต้องเป็นครู ทำไมต้องเป็นอย่างนี้ พรานดำที่ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยแผลเป็น ทั้งบิดเบี้ยว และเจ็บปวดทรมานจนแทบไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไป เขาพยายามแค้นเสียงกล่าวออกมาว่า
มัน มันเป็นเวรกรรมไอ้ศิลป์เป็นเวรกรรมของข้าเอง ข้าใช้กระทำผิดคำของครูบาอาจารย์ อาถรรพ์สิ่งเลวร้ายทั้งหมด จึงสะท้อนกลับมาทำร้ายข้าเอง ข้าหิวกระหาย จนควบคุมไม่ได้ ข้าว่าอยากฆ่าใคร แต่ข้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ พรานดำแค้นที่พยายามตะเกียกตะกายเข้ามาหาพรานศิลป์แต่ในที่สุดร่างของเขาก็หยุดชะงักนิ่งค้าง ความเจ็บปวดจากมีดอาคมที่แทงเข้าตำแหน่งหัวใจ กระชากดวงวิญญาณของเขาให้หลุดลอยออกจากร่าง พรานศิลป์กระแทกร่างนั่งลงที่พื้นอย่างเจ็บปวดคับแค้นใจ คิดไม่ถึงเลยว่า พรานดำที่เป็นครูพรานที่ตนเคารพบูชา จะต้องมาพบกับจุดจบที่น่าอนาถเยี่ยงนี้ รุ่งเช้า ชาวบ้านผาลึกที่ได้ยินเสียงเสือร้องคำราม จึงพากันเดินทางมาที่ชายป่าท้ายหมู่บ้าน จึงพบเห็นกับพรานศิลป์ที่นอนสลบสลายร่างกายได้รับบาดแผลฉกรรจ์ และทางด้านข้าง พบเห็นร่างของพรานดำที่ถูกมีดอาคมทำร้ายจนเสียชีวิต จึงช่วยกันนำคนทั้งสองกลับเข้าสู่หมู่บ้าน ซึ่งหลังจากนั้นเมื่อได้ทราบความจริงจากปากของพรานศิลป์ว่า แท้ที่จริงพรานดำก็คือเสือสมิงที่หอกมาทำร้ายคน เนื่องจากถูกอวิชชาอาคมย้อนกลับทำร้ายตนเอง จึงช่วยกันจัดการในเรื่องพิธีกรรมศพของพรานดำจนเสร็จสิ้น และหลังจากนั้นหมู่บ้านผาลึกจึงอาศัยกันอย่างสงบสุขเรื่อยมา